เพื่อนเมียแฉวีรกรรมแบบสับพ่อหมอพาตำรวจบุกจับถึงบ้านก่อนพ่อของหมอจะเสียชีวิตกรณีของนายฮอตไฮโซเก๊หรือไฮโซหมูกรอบครับถูกจับซึ่งดาราสาวอย่างคะน้าริญญารัตน์นั้นก็ตกเป็นเหยื่อหนึ่งในนั้นเช่นกันซึ่งของทางคะน้าเองนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจเปิดหน้าชนแฉวีรกรรมของนายฮอตหรือไฮโซเก๊คนนี้ครับล่าสุดนั้นเพื่อนเมียของนายฮอตเองนั้นครับก็ได้ออกมาแฉวีรกรรมแบบสุดแสบของนายฮอตว่าถ้าจะให้พูดกันแบบตรงๆนายฮอตนั้นหรือไฮโซหมูกรอบเก๊คนนี้มันก็คือสแกมเมอร์ที่แสดงตัวตนแบบชัดมากอย่างในกรณีของภรรยาของนายฮอตที่ปัจจุบันนั้นก็ยังคบกันอยู่ยังอยู่ด้วยกันเพื่อนของภรรยานั้นเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของตนนั้นก็ผิดหวังจากความรักและได้มีโอกาสเจอนายฮอตผ่านแอปแอปหนึ่งซึ่งนายฮอตนั้นก็แสดงตนว่าเป็นคนรักสัตว์ซึ่งมันก็ตรงกับอาชีพเพื่อนเราที่เป็นสัตวแพทย์พอดีพอเพื่อนพานายฮอตมาแนะนำตัวให้รู้จักเพื่อนในกลุ่มก็ตะหงิดตะหงิดใจเพราะหน้าแบบนี้น่าจะไม่ใช่ทรงคนรวยจากนั้นเพื่อนๆในกลุ่มก็เลยขอชื่อเพื่อที่จะไปสืบประวัติให้เพราะเขานั้นเพิ่งรู้จักกับเพื่อนเราได้แค่2วันก็ย้ายเข้ามาอยู่กับหมอเลยจากนั้นเพื่อนอีกคนที่สืบประวัติได้ก็มารู้ว่านายฮอตนั้นมีประวัติที่ไม่ดีก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อหมอพ่อของหมอญาติและตำรวจนั้นก็บุกไปแล้วบอกว่าให้นายฮอตนั้นออกจากชีวิตของลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้แล้วนายฮอตนั้นก็โดนจับไป2วันด้านคะน้าเองนั้นก็บอกว่าทางภรรยาของนายฮอตนั้นก็ทักมาหาบอกว่าตนก็โดนหลอกเหมือนกันแต่ว่าที่ปัจจุบันนั้นยังคบกันอยู่เพราะอยากเก็บคนร้ายไว้ใกล้ตัวที่สุดพร้อมกับได้เล่าวีรกรรมแสบต่ออีกว่ากรณีก่อนที่พ่อของคุณหมอจะเสียนั้นพ่อเขารักษาตัวที่ต่างจังหวัดทางนายฮอตนั้นบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดนั้นหมอไม่เก่งมารักษาตัวที่กทมดีกว่าแล้วจะเอาเฮลิคอปเตอร์นั้นไปรับทางคุณหมอนั้นก็ไปเตรียมสถานที่จัดแจงไว้เพื่อเตรียมรอเฮลิคอปเตอร์แต่สุดท้ายมาลงจอดไม่ได้เพราะเฮลิคอปเตอร์โดนนกชนลงจอดไม่ได้และที่น่าเศร้าใจที่สุดก็คือพ่อของคุณหมอก็เสียชีวิตไปจากนั้นฮอตนั้นก็เข้ามาอาสาจัดแจงเรื่องของทรัพย์สินมรดกให้กับคุณหมอบอกว่าตนมีทนายความสามารถจัดแจงเรื่องนี้ได้และยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อเตรียมจะแต่งงานกับนายฮอต3รอบนั้นยังไม่ได้แต่งรอบที่1นั้นไม่ได้แต่งเพราะอ้างว่าติดโควิดรอบที่2ก็ไม่ได้แต่งอีกเพราะอ้างว่าหมอดูบอกฤกษ์ไม่ดีรอบที่3นั้นก็ไม่ได้แต่งเพราะฮอตนั้นโดนผีผลักตกบันได